ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เย่เชื่อมแล้วทักทายหน่อย ฝนตก มันอยากกินอย่างอื่นแน่มันไม่ยอมมันโมโหอยู่นี่วู้ว้าวู้ว้าอยู่นี่ มันไม่ยอมกินน่ะ มันไม่ยอมมันบอกว่าไม่อยากแล้วมันจะให้แล้วเนี่ย กูบอกมันทอดไข่มันมาทอด เขาบอกมันทอดไข่มันมาทอด กูมันถามว่าข้าวอยู่ไหนกูบอกว่ามีแต่ข้าวเจ้าบ่มีข้าวเหนียวน้องก็เกลียดแน่ แล้วก็ให้จะใส่พยางไปไหนแล้วฮู้น่ะ กูบอกทอดไข่ก่อนจะถอดฮื้อน่ะ ไปบุละ อุ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง เพลงไม่ออกอ่ะ พี่โคซีดเพลงไม่ออก เป็นไรอ่ะขอเชื่อมใหม่แป๊บนะ หนูขอโทษนะ ไม่น้องงอนไปนู่นแล้วหิวข้าวไม่ได้กินข้าว ไม่ต้องเต้นอะไร ก็นี่ไง มีเพลง ทำไมไม่เชื่อมต่อให้อ่ะ ทำไมอ่ะ เพราะเครื่องร้อนเหรอ ใช่แล้วฝนตก พูดได้แล้ว แป๊บนึง เชื่อมต่อเน็ตใหม่ก่อน เมื่อกี้เน็ตมันไป พิรศักดิ์ไปหรือยังนะพิรศักดิ์ ยังอยู่หรือเปล่านะ ไม่รู้อยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร เย่เชื่อมแล้วทักทายหน่อย เต็มระบบ เมื่อกี้มันโดน ทำไมเพลงมันไม่ออกช่วยด้วย อย่าเพิ่งส่งมานะพี่ๆทุกคน อย่าเพิ่งส่งมา มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ทุกคน แม่ มันจะออกแล้วแต่หนูเผลอไปรีมันอ่ะ หนูขอโทษ หนูขอโทษ หนูเผลอไปรีมัน แต่มันจะออกมาแล้ว หนูขอโทษ หนูขอโทษ อะไร 9,000 ไม่ใช่คนขายตัว พูดอะไรเดี๋ยวบล็อกเลย พี่จอห์นวิกเมืองไทยนี่ พี่อะไรไม่รู้ พี่เศรษฐวุฒิ หนูขอโทษ หนูขอโทษ สงสัยต้องรอบ้างละ
น่ารักแล้วค่ะ
จริงเหรอ สวัสดีครับ พี่ณัชวัฒน์ หนูขอโทษ พี่ๆ ต้องส่งใหม่นะ ฝนตก ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้มัน แดดเริ่มมาอีกแล้วทุกคน ใช่ กำลังจะหยุดครับ ฝนกำลังจะหยุด ตอนนี้กำลังจะหยุดแล้ว ยุงเยอะด้วย อยู่จังหวัดน่านค่ะ อยู่จังหวัดน่าน น่าน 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 ไลฟ์หนึ่งครั้งจับผมไปแล้ว 300 รอบ <laughs> ทุกคน แดดมันกำลังจะมาแล้ว เป็นลิงค่ะ พี่เศรษฐวุฒิรอแป๊บ เพลงใหม่กำลังจะรันอยู่ แน่ เพลงมันสะดุดแล้ว เราต้องรอก่อนนะทุกคน เพลงมันสะดุดอ่ะ เน็ตไม่ดีอ่ะ รอก่อน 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 เราเต้นไปเลยได้ไหม ซ้ายขวาซ้ายไปเลยได้ไหม จู่ๆเพลงมันก็สะดุดอ่ะ